ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราอยู่ที่ อำเภอกุดชุมครับ เราจะมาทาน บะหมี่ชายสี่ครับ เจ้าดังของ อำเภอกุดชุมครับ อยู่ที่จังหวัดยโสธรครับนี่ครับบรรยากาศผมก็ สั่งเป็น เกี๊ยวนะครับ เกี๊ยวหมูครับ นี่ครับหน้าตาของเกี๊ยวหมูที่เราสั่งไปครับ ว่าจะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวมา ชิมกันครับ
บ่บอกว่าน้องพิงแบบเริ่มต้นร้องหมอลำได้จากไสเนาะเพราะว่าก็โดยสายเลือดนะฮะแล้วน้องพิงแบบเห็นแม่เดินสายเป็นหมอลำวงใหญ่แม่นบ่น้องพิงมองว่าแม่ใช้ชีวิตลำบากบ่ครับเป็นหมอลำ
ก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากค่ะเพราะว่า มันเหนื่อยค่ะมันเหนื่อยหนูก็เคยไป เบิ่งแม่
ก็ถ้าใครยังไม่สะใจครับ ชอบแบบรสชาติที่มันกลมกล่อมก็สามารถปรุงได้ครับ แต่ว่าถ้าคนแบบไม่ชอบปรุงก็ ทานแบบ
หนูเห็นแม่ร้อง
ไม่ปรุงก็ได้ครับ อร่อยเหมือนกันครับ น้ำซุปนี้นัวพอดีครับ นี่ครับผมก็ทำการปรุงครับ ใส่น้ำปลาใส่ถั่วน้ำตาลพริก น้ำส้มสายชูครับ
แม่จะสังเกตอยู่แล้วว่า เวลาที่หนู ไป แม่แล้วหนูก็จะ ขึ้นไปดู ข้างๆเวทีอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้หนูอยากร้องเพลง หนูจะร้องเพลงกับงานโรงเรียนมาตั้งแต่ป.1 ยังไงก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ เกินร้อยแน่นอนค่ะเพื่อคนที่เชียร์หนูแล้วก็เพื่อคุณแม่ของหนูด้วยค่ะ
น้องพิงน้องพิงแม่ได้ถ่ายทอดลำเรื่องให้ใช่ไหมลูก
ลำได้อยากฟังค่ะอยากฟังค่ะ วันเวลา เครื่องเดือนปีบ่หยุดอยู่
ก็เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันครับ รสชาติได้ครับ หวานๆเปรี้ยวๆครับสไตล์ผมครับ นี่ครับ ก็ อร่อยครับ นี่ก็เป็นตัวเกี๊ยวครับ เกี๊ยวหมูครับ เมื่อก่อนนี่มีเกี๊ยวกุ้งนะครับ แต่ตอนนี้ เจ้าของร้านแกไม่ได้ทำแล้วครับเสียดายมากเลยครับ ไว้ครั้งหน้าเราจะมาชิม เกี๊ยวกุ้งกันครับว่ามันจะอร่อยขนาดไหน
หมอลำสากล
นี่ก็เป็นหมูแดงครับ หมูแดงก็นุ่มดีครับ
โชว์ได้ไหมโชว์สากลอยากฟังสากล
ก็ถ้าใครแวะผ่านมากุดชุมก็แวะมาชิมได้ครับ อยู่แถวซอยตลาดครับ ถามคนแถวนี้ได้ครับ ราคาไม่แพงครับนี่ครับผมจะขึ้นป้ายราคาให้ดูครับ ราคา 40-50 ครับ แล้วแต่ชอบครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ